สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่อง หลังจากทรงตัวบริเวณ 2,650 เหรียญ โดยราคาทองคำลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 2,611 เหรียญ ภาพรวมตลาดยังคงให้น้ำหนักไปที่นโยบายของทรัมป์จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกทำให้ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง โดยดัชนีดอลลาร์เพิ่มขึ้นมาแล้วกว่า 2% หลังจากทรัมป์ประกาศชัยชนะ โดยล่าสุดเช้านี้ปรับตัวขึ้นที่ 105.6 จุด จากเดิม 104.95 จุด ด้านค่าเงินบาทยังคงสวนทาง ปรับตัวอ่อนค่าลงที่ 34.7 บาทต่อดอลลาร์ จากเดิม 34.2 บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศ ปรับตัวลดลงตามราคาทองคำโลก โดยเมื่อคืนนี้มีบางช่วงราคาหลุดลงมาที่ระดับ 42,800 บาท โดยภาพรวมยังอยู่ในช่วงของการปรับฐาน และระยะสั้นกำลังเข้าสู่ในทิศทางขาลง โดยแนวรับระยะกลางของราคาทองคำไทยจะอยู่บริเวณ 42,000 บาท และราคาทองคำโลกจะมีแนวรับระยะกลางอยู่ที่ 2,600 เหรียญ ซึ่งตลาดยังคงจับตาตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ในคืนวันพรุ่งนี้ และ Core CPI month on month คาดว่าจะออกมาทรงตัวที่ระดับ 0.3% และ CPI month on month คาดการณ์ว่าจะออกมาทรงตัวอยู่ที่ระดับ 0.2% แต่ด้าน CPI Year on Year คาดว่าจะออกมาเพิ่มสูงขึ้นที่ระดับ 2.6% จากเดิมที่ 2.4% โดยภายในประเทศเมื่อวานนี้มีการเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่ ซึ่งได้เป็นบุคลากรของภาครัฐ โดยเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากนัก ที่มีคนของรัฐบาลเข้ามามีบทบาทร่วมด้วยในการตัดสินใจด้านนโยบายการเงิน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำอยู่ในช่วงการปรับฐานทำกำไร โดยการที่ราคาทองคำหลุดจุดต่ำสุดเดิมลงมาทำให้ภาพรวมราคาทองคำเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาลง โดยจะมีแนวรับที่ 2,600 เหรียญ และจะมีแนวต้านที่ 2,660 เหรียญ แนะนำขายทำกำไร ลดสถานะการซื้อหรือ long position เพื่อบริหารความเสี่ยง ถ้าหากราคาหลุดต่ำกว่าแนวรับ 2,600 เหรียญ จะทำให้ภาพระยะกลางเข้าสู่แนวโน้มขาลง ทางด้านราคาทองคำไทย หากหลุดแนวรับ 42,000 บาท จะทำให้ภาพรวมระยะกลางของราคาทองคำไทย จะเข้าสู่ทิศทางขาลงเช่นเดียวกันสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,600 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,580 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,650 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,670 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ